ในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ
วัดโพท่าเตียน
เนื่องในวโรกาสพระราชพิธีสมมงคล
15 มกราคม 2568
พระชนมายุ 26,469 วัน
ลิเกเล่นตั้งแต่6 โมง
ซึ่งเท่ากับในหลวงรัชกาลที่ 1 สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามแห่งนี้จึงได้จัดงานพิธีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับเพื่อเป็นการน้อมระลึกนึกถึงบารมี และท่านในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณไปถึงเจ้าหน้าที่นะฮะที่ดูแลความเรียบร้อยความปลอดภัย ในด้านของการจราจรจัดระเบียบร้านค้าและดูแลบรรดาพุทธศาสนิกชน ขอกราบขอบคุณอย่าง
ตั้งตัวได้ต้องสู้ต่อ กำหอกแล้วโหม โถมเข้าแทง
เฮ้ยชาละวันตะแคงปากคาบ
ไก่ทองก็แก่ง แย่งหอกกลับ
ชาละวันขยับ ไม่ย่อ ชาละวันไม่กลัวแหวกตัวกัด
เฮ้ย ไก่ทองเห็นชัด
ขี่คอเลยขี่คอเลย
แทงเปิดทางเข้าข้างทอง
เฮ้ย เฮ้ย ชาละวันเล็กน้องแล้วหนอ
ไม่เลือกตำแหน่งโอ้ยแทงไม่หนัก
เฮ้ย เฮ้ย เอาไว้เอาไว้แทงแทบยับแผลใหญ่
ไก่ทอง แทง
เฮ้ย ดิ่งน้ำกระจายชาละวันเป็นไฟ ใจฝ่อ เรี่ยวแรงรีบร้อน หลบก่อนเถิดเรา
ไก่ทองโถมเข้าแทงคอ
โอ้ย
และเจ้าชาละวันจึงท่านผู้ชมครับอะไรจะเกิดขึ้น
ไปดูบาดแผลไปดูบาดแผลต่อไปดูบาดแผลต่อ
โชคดีนะเพื่อนโชคดีนะเพื่อนลากมาให้ได้
ไม่ต้องแดกกันหายเป็นพันเพลงแล้ว รู้จักคนนู้นคนนี้เลยเพลงพอดี
แต่กูว่ามึงสึกออกจากพระมึงสมัครนายกอบตเลยได้แน่
โยมแม่ เป็นอย่างไรบ้าง
ถือว่าแม่ยังมีบุญวาสนา ได้กลับมาเจอพระไผ่อีกครั้ง ตอนนี้พ่อเขาตายไปแล้ว ไอ้แผนมันก็จะบังคับให้แม่เป็นหัวหน้าโจรให้ได้ ถ้าแม่ยังอยู่กับมันต่อไปมันต้องฆ่าแม่ตายสร้างบาปติดตัวแน่ๆเลยเจ้าค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้นกลับไปเลย อยู่ที่นี่ไปที่วัด ให้หลวงพ่อบวชชีให้ อยู่ที่วัดกาตมานะโยมแม่ ตามมาเถอะ
ไปต่อแถวโยมต่อแถว
เดี๋ยวอยู่กับแม่ชีนะ อีฉันเป็นหัวหน้าแม่ชีค่ะ
พาแม่ กลับไปวัดนะครับจะให้หลวงพ่อบวชชีให้ อีกด้านหนึ่งของเจ้าแผน หนีตายมาอย่างกระซับกระส่ายข้าวปลาก็ไม่ได้กินมาหลายวัน
วันห่างไกล วัดบางจากปากเกร็ด รักเธอทุกวัน 8 กุมภาพันธ์ 2566 รักมัน เสมอ
สงสวัสดิ์